เจ็ดพันนะสามร้อยหนึ่งลิตรจุดสองนะราคาน้ำมันลิตรละ สามบาทจุดสองสี่สตางค์เติมเป็นของ อ่า บี สิบ ไปเติมของ บี สิบ นะ ออกมาวิ่งงานปุ๊บก็โดนค่าน้ำมันปั๊บเลยนะ
ตอบแทนคอยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออายบ่รอ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับคลิปนี้ก็อยู่กับสุริยาพาบรรทุกอีกแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ถนนบางนาขาออกช่วงประมาณกมสิบแปดนะครับเราจะไปตรงนิคมเวลโกการ์ด อ่าเขาเอ่ยอย่างวะนิคมเวลโกนะครับนิคมเวลโกนะ อ่ามีงานลูกค้าใหม่นะครับที่เรายังไม่เคยไปเนาะที่เรายังไม่เคยไปเดี๋ยวจะถามทางเขาให้ละเอียดก่อนนะครับเป็นแบบว่าโทรถามทางนะละเอียดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปในนิคมเวลโกการ์ดนะฮะแล้วดูที่ว่าช่วงจังหวะที่ผมไปหา อ่าลูกค้าใหม่เนี่ย เส้นทางเป็นยังไงประมาณไหนแล้วใครอยู่แถวนั้นบ้าง ฝากรับชมด้วยนะครับบาย จากที่โทรสอบถามนะครับพี่ป๊อตนะคนที่เขาเคยมานะครับ อ่าพี่ป๊อตที่ขับสแกนเนียเจ้าคุณปู่นะครับที่เคยลงคลิปเขาไปจังหวัดยะลาเนาะ น้องนะครับแกเคยมานะครับก็บอกว่าให้เข้าทางในนิคมเวลการ์ดอ่าเออใช่ นิคมเวลโกนะครับตอนนี้เรามาอยู่แถวบางนากมสามสิบสามแล้วนะ นิคมเวลโกเนี่ยเขาน่าจะอยู่ประมาณกมสามสิบหกนะผมเดาไว้เนาะเป๊ะนะครับ ผู้ติดตามของสุริยาพาบรรทุกที่น่ารักนะครับมีใครอยู่ เวลโกบ้างนะครับทักทายได้นะทักทายทักทายได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราวิ่งมานะครับ ถือวิสาสะวิ่งขวาแล้วกันนะซ้ายพอดีรถ เมื่อกี้เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวจอด เราวิ่งมาตรงนี้ เห็นป้ายกมสามสิบสองผมรีบออกก่อนเลยยังไม่ถึงนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงยังไม่ถึง โอ้เจอรถหล่อเจอรถหล่อนะครับ โอเคนะครับก็ ถึงแล้วข้างหน้าเรามันจะเป็น ทางที่เลี้ยวเข้าไปมันมีป้ายบอกว่าอะไรนะเลี่ยงทางเลี่ยงไปทาง ทางเลี่ยงไปทางสระแก้วอะไรเขา อาฉะเชิงเทราอะไรเขาเนี่ยตรงเนี้ย วัดนิยม ยาตราอะไร ถ้าผิดขออภัยตอนนี้เขาบอกว่าเลยตรงนี้ไปข้างหน้าก็จะเป็น นิคมเวลโกนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมีสายเข้าปะเนี่ย พี่ป๊อตโทรมา โอ้ยโอ้ย ก็ พี่ป๊อตโทรมาพอดีนะครับกำลังถ่ายคลิปอยู่ก็เป็นเครื่องเดียวกันนะ <laughs> เครื่องที่ถ่ายเนี่ยก็คือโทรศัพท์นะครับกับกับเบอร์ที่เขาโทรมาก็เป็นโทรศัพท์นะ ก็ เขาว่าอะไรนะ ซอยแปดนะครับ เข้ามาในเวลโกแล้วนะครับแล้วก็ดูซอยแปดแล้วก็ข้ามสะพานเหล็ก ไปลงสะพานเหล็กเลี้ยวขวาเขาว่าอย่างนั้นนะ อ่ะเดี๋ยวผมรอให้เจอซอยแปดผมถ่ายต่อ น่าจะข้างหน้าเราหรือเปล่า ซอยแปด ซอยแปดใช่นะข้างหน้าเรา อ่าเขาบอกว่านะครับถ้าเรากด จี พี เอส มานะกลัวให้ เข้าซอยเล็กนะมันจะมีซอยบางซอยที่มันเข้าไปตรงนั้นไม่ได้เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะนะก็ก็ต้องโทรเอาว่ายังไงเขาบอกให้เข้าซอยแปดแล้วก็เข้าซอยแปดนะครับ แล้วก็ข้ามสะพานเสร็จเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่ง จากที่น้องบอกนะว่าให้ขึ้นสะพานนะครับแล้วก็ อ่า ซอยแรกขวามือเขาว่า อย่างนั้นนะนะให้เลี้ยวขวานะครับ ผมก็ต้องใช้ดุลพินิจนะว่าซอยมือซอยไหนแล้วมันเลี้ยวได้ไหมนะครับเดี๋ยว ช่วงนี้ก็รู้สึก ตื่นเต้นนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่เคยมาในในโซนโซนนี้นะ เดี๋ยวก่อน รอให้เจอซอยเลี้ยวขวาเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบ นี่ละมั้งขวา มันจะมีขวาไหนอีกขวานี่แหละอ่ะเลี้ยวขวาไปเลย ตรงนี้เป็นบริษัท Honda นะครับด้านหน้าเพื่อนๆนะ เลี้ยวขวาไปเลย แล้วเขาบอกว่าให้เจอ วงเวียนเลี้ยวซ้ายนะครับวงเวียนเลี้ยวซ้าย ในเขตของในนิคมเวลโกเนี่ยผมสังเกตเห็นป้ายนะครับเขาจะเขียนว่าถ้าตรงที่เป็นทางเมนๆที่ผมวิ่งผ่านมานะเขาจะพยายามเขียนป้ายบอกตลอดเลยว่าห้ามจอดนะครับห้ามจอดตลอดแนว คล้ายๆว่าเหมือนจะต้องมีรถ พนักงานรถบัสอะไรเขาเข้าออกอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ นี่เราต้องวิ่งไปให้เจอวงเวียนเนาะ วงเวียนแล้วเลี้ยวซ้ายนะ ถ้าผมฟังไม่ผิดนะถ้าผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ วงเวียนแล้วเลี้ยวซ้าย โรงงานจะอยู่ขวามือ จริงๆเราได้ชื่อมาเป็นภาษาอังกฤษแต่พี่ป๊อตบอกว่าเขามีทั้งภาษาอังกฤษทั้ง ภาษาไทยเดี๋ยวเราต้องวิ่งช้าๆนะครับเพราะว่าถ้าเจอปุ๊บเราก็ต้องจอดซ้ายมือเดินไปแลกบัตรก่อนเพราะว่าอย่างนั้นนะนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ยังหาไม่เจอเลยนะเพื่อนๆ ผมละกลัวเลยมากเลยเนี่ยไม่รู้ว่าเลยแล้วกลับรถไหมเดี๋ยวก่อน อืม เดี๋ยวผมน่าจะต้องจอดโทรถาม อีกรอบหนึ่งนะว่าต้องวิ่งไปถึงไหน บริษัทปักเกอร์อันนี้มันปักเกอร์ ปักเกอร์ โอ้ย ตรงนี้หรือเปล่า กลัวว่าจะใช่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเขาบอกว่ามีรถจอดด้านซ้ายมือ เสียงเบานิดนึงขออภัยด้วยนะครับกำลัง พำเพออยู่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ แมนบอฮะ เออทีราดเจอแล้วนะเจอแล้วเพื่อนๆนี่นะบริษัทนี้นะทีราด นี่เดี๋ยวผมไปแลกบัตรก่อน เรามีการสแกน แลกบัตรเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเขาให้วนเข้าไป บรรจุเลยนะครับเพราะว่าเขารออยู่แล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิป สุริยาพาบรรทุกขอเราตบไฟขอเขาแล้วนะ เขาน่าจะจอดให้แหละ ก็ ก็ชอบไลค์ใช่แชร์อยากรูปสักทำไมกด subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้สุริยาพาบรรทุกขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเขาเรียกเข้าบรรจุสินค้าแล้วนะ รถอะไรนะแมน วนขวานะครับเดี๋ยว อ่า เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับที่ไหนยังไงก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็กด กระดิ่ง ไว้เพื่อให้มันแจ้งเตือนนะเดี๋ยวผมต้องวนขวานะ ก็หน้างานใหม่เนาะ มาครั้งแรกนะครับก็ได้ถามเส้นทางเขาไว้เรียบร้อย ก็เดี๋ยวรอเขาถอยรถเสร็จก่อนนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยสำหรับสุริยาพันธุคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย
ตอบแทนข่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเล่นบทหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์คือปฏิเสธ